อานาปานสติคือ การกำหนดลมหายใจเข้าออก มี สิบหก ขั้นตอน แบ่งเป็น กายานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานมีสี่ มีอะไรบ้าง กาย เวทนา จิต ธรรม เป็นกายสี่ เวทนาสี่ จิตสี่ ธรรมสี่ รวมเป็น สิบหก ขั้นตอน สี่ขั้นตอนที่เกี่ยวกับกายก็คือ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก ปกติ การปฏิบัติก็คือ ต้องมีสติตามระลึกลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อันดับที่หนึ่งก็คือ เมื่อลมหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อลมหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เวลาปฏิบัติเราควรจะหายใจให้มันเต็มปอด สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ท้องพองขึ้น คายลมออก ท้องยุบ ลมออก หายใจเข้าออกช้าๆ เพราะฉะนั้น ลมหายใจมันจะยาว หายใจเข้ายาว ออกยาว ข้อที่สอง เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หรือเมื่อลมหายใจออกสั้น ก็รู้ว่าลมหายใจออกสั้น บางครั้งมันจะหายใจสั้นเอง ลมหายใจบางครั้งมันยาว บางครั้งมันสั้น แต่ไม่อึดอัด ไม่ใช่เราไปบังคับมันให้สั้นเอง หายใจสั้นเองก็ดูเข้าไว้ สรุปแล้วก็คือ ดูลมหายใจเข้าไว้ เพียงแต่มีข้อสังเกตว่า นี่มันหายใจเข้ายาว นี่ออกยาว นี่เข้าสั้น นี่ออกสั้น ก็เพราะถ้าไม่สังเกต จิตจะหนีไปคิดเรื่องอื่น จิตจะไปเรื่องโน้น เรื่องการงาน เรื่องคนนั้น จะลืมลมหายใจ พอลืมแล้วมันก็ไม่ได้สติ เพราะสมาธิจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตต้องอยู่ซ้ำกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ตอนนี้ซึ่งเราจะเอาลมหายใจเป็นหลักให้จิตนั้นมาเกาะที่ลมหายใจ เป็นหลักให้จิตมาเกาะอยู่กับลมหายใจ ถ้าสามารถเกาะอยู่ได้ มันก็จะเกิดสมาธิ จิตจะเกิดสมาธิขึ้น ทีนี้ทำอย่างไรให้จิตเกาะอยู่กับลมหายใจ ก็ต้องมีข้อสังเกตว่านี่ลมหายใจเข้านี่ออกนี่เข้ายาวนี่ออกยาวหรือนี่เข้าสั้นนี่ออกสั้นมีข้อสังเกตไว้จิตมันก็จะไม่ไปข้างนอกประการที่สามสำเนียกว่าเราจะรู้กองลมหายใจทั้งหมดลมหายใจเข้าสำเนียกว่าเราจะรู้กองลมหายใจทั้งหมดหายใจออกก็คือต้องมีข้อสังเกตลมหายใจหมายถึงว่ารู้ทุกระยะอย่างหายใจเข้ามันเริ่มหายใจเข้าเริ่มเข้าเข้าไปกำลังหายใจเข้าจนมันสุดพอสุดแล้วจะต้องออกเราก็จะดูไว้เริ่มออกแล้วกำลังออกสุดลมออกพอออกไปสุดแล้วก็จะเริ่มเข้าอีกแล้วคือดูทุกระยะไม่ใช่ดูว่าเข้าแล้วก็ปล่อยเดี๋ยวมันก็หนีไปคิดให้ดูไว้ทุกขั้นตอนเริ่มเข้าเริ่มออกสุดลมเข้าเริ่มลมออกสุดลมออกเริ่มลมเข้ารู้ทุกระยะถ้าหากว่าดูไปดูไปจิตจะคอยสงบลงลมหายใจก็จะเบาลงด้วยลมหายใจที่เข้าออกใหม่ๆมันจะหยาบคือมันจะกระทบแรงรู้สึกหายใจหยาบหายใจแรงแต่พอฝึกไปเรื่อยๆลมจะละเอียดหมายถึงว่ามันจะเข้าอย่างนุ่มนวลพอออกอย่างนุ่มนวลมันจะคอยรู้สึกกระทบหรือว่าลมเบาลงจนกระทั่งมันระงับไปเหมือนไม่หายใจ ก็ให้สำเนียกให้สังเกตว่าลมระงับลงท่านใช้คำว่าระงับกายสังขารหายใจเข้าระงับกายสังขารหายใจออกคำว่ากายสังขารก็คือลมหายใจสังขารแปลว่าสิ่งที่ปรุงแต่งลมหายใจเข้าไปปรุงแต่งร่างกายร่างกายจะดำรงอยู่ก็ต้องมีลมหายใจ สี่ขั้นตอนที่กล่าวในขั้นต้นซึ่งสี่ขั้นตอนนี้ลองคิดลองจำดูไม่อย่างนั้นนิวรณ์จะเข้าความง่วงจะเข้ามาแทน หนึ่ง เมื่อลมหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดออกยาวก็รู้ชัด สอง เมื่อลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าลมหายใจเข้าสั้น เมื่อลมหายใจออกสั้นก็รู้ว่าลมหายใจออกสั้น สาม สำเนียกหรือสังเกตถึงกองลมหายใจทั้งหมด หายใจเข้าสำเนียก กองลมหายใจทั้งหมด หายใจออก รู้ทุกระยะ สี่ สำเนียกการระงับกายสังขาร หายใจเข้า สำเนียกการระงับกายสังขาร หายใจออกคือ ลมมันเบา จนกระทั่งเหมือนไม่หายใจ ระงับไป ก็อย่าไปเร่ง อย่าไปทำให้มันลมแรง เช่น ลมมันเบา อ่านไม่ออก ดูไม่ออก ก็สูดให้มันแรง อย่างนี้ทำให้เราเสียสมาธิ ต้องปล่อย มันเบาก็ให้มันเบา เพราะจะต้องเป็นอย่างนี้ ปฏิบัติไปแล้วลมจะต้องเบาลง เบาลง จนกระทั่งรู้สึกไม่หายใจ วิธีทำให้จิตเรามีสมาธิแค่ดูลมหายใจ ขอให้อยู่กับลมหายใจให้ได้ จนกระทั่งลมเบาระงับไป จิตเราก็จะเป็นสมาธิ จะสงบ พอจิตมีสมาธิ คุณภาพของจิตจะดีขึ้นมา ดีงามก็คือมันจะเกิดปีติ เกิดความสุข ปีติกับความสุขต่างกันอย่างไร ปีติกับความสุขต่างกันอย่างไร ปีติเป็นความอิ่มเอิบใจ สุขเป็นความสบายใจ อันไหนโล่นโพ้นกว่ากัน ระหว่างปีติกับความสุข อันไหนโล่นโพ้นกว่า ปีติโล่นโพ้นกว่า ปีติบางทีมันออกไปทางกายด้วย อย่างเช่น คุตถกาปีติ ทำให้ร่างกายขนลุก ขนลุก ขนพอง สยอง กล้าว น้ำตาไหล หรือว่าเกิดคณิกาปีติ หลับตาอยู่เหมือนฟ้าแลบ มีแสงสว่างเข้าตา นั่งกรรมฐานไป มีแสงสว่างแวบแวบ เหมือนแสงแฟลชก็ตาม แสงฟ้าแลบ เหมือนเขาถ่ายรูปแล้วมีแสง ก็อย่าไปเข้าใจว่าใครมาถ่ายรูป จิตเราพอมีสมาธิ จะเหมือนมีแสงได้เรียกว่า คณิกาปีติ หรือบางคนจะเกิดโอกกันติกาปีติ ทำให้ตัวโยกโคลงเคง หรือตัวสั่นมือสั่น บางคนสั่นมากเหมือนเจ้าเข้า บางคนเวลาเกิดปีติ ตัวโยกตัวสั่น บางคนก็คิดว่าตัวเบาเหมือนจะลอย อันนี้ปีติก็มาจากจิต จิตพอมีปีติแล้วก็จะเกิดอาการ เพราะฉะนั้นถ้าตัวโยกตัวสั่นมีวิธีแก้ไขก็คือ ให้กำหนดรู้มาที่จิต เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ออกมาจากจิต จิตมีปิติก็จะเกิดอาการ แต่พอไปดูที่จิตได้ กำหนดจิตได้ อาการเหล่านี้ก็จะหาย บางคนดูจิตไม่เป็น สอนอย่างไรก็ดูไม่เป็น พอดูไม่ได้ มันก็จะโยก จะสั่นอยู่อย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตาม ควรให้ดูจิตไว้ ดูจิตว่าเป็นอย่างไร จิตมันอิ่มเอิบไหม จิตมีความสุขใช่ไหม จิตเป็นผู้รู้ใช่ไหม แล้วก็ดูใจไว้ ดูใจผู้รู้ รู้ใจหนอ ดูใจหนอ รู้ใจหนอ จนกระทั่งฟังไปฟังมา สติก็มาดูจิตได้ พอดูได้ มันก็จะหยุดโยก ตั้งแต่นั้นก็ไม่เป็นอะไรอีก ฉะนั้นวิธีแก้ไขเรื่องปีติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาไหล บางคนน้ำตาไหลสะอื้น พอกำหนดที่จิตได้ ดูใจผู้รู้ มันก็จะคลายลง บางคนตัวใหญ่นั่งไปแล้ว ปีติทำให้รู้สึกตัวใหญ่ มันพอง พอดูไปที่ใจแล้วก็จะทิ้งบัญญัติความเป็นรูปร่าง พอจิตดูลมหายใจไปสี่ประการ ทำไปเรื่อยๆ จิตจะเกิดสมาธิ ลมเบา จนกระทั่งไม่หายใจ มันจะเกิดปีติขึ้นมา มากบ้าง น้อยบ้าง เกิดความสุข ฉะนั้นสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง กาย เวทนา จิต ธรรม กายสี่ข้อก็คือ ลมหายใจยาว เข้ายาว ออกยาว ลมหายใจเข้าสั้น ออกสั้น รู้ตลอด กองลมหายใจเข้าออก ระงับกายสังขาร หายใจเข้าออก ถ้าทำได้อย่างนี้ จิตมีสมาธิ จิตมีปีติ มีความสุข เพราะฉะนั้น จากดูลมอย่างเดียว ต่อมาจะต้องดูเรื่อง สิ่งที่เกิดกับจิต สิ่งที่มันเกิดกับจิตคืออะไร มีปิติ มีความสุข ปีติมันอิ่มเอิบ เอิบอาบ ความสุขมันก็จะเป็นความเย็นใจ สบายใจ ปลอดโปร่ง โล่งใจ อย่างเช่น การที่มีอากาศร้อน แล้วมีสระน้ำอยู่ที่บริเวณบ้านของเรา เราเห็นแล้วมองเกิดปีติดีใจ ปลื้มใจ เสร็จแล้วก็ลงไปเล่นน้ำให้สบาย ให้ร่างกายสดชื่น เหมือนกับความสุข ความสุขเกิดขึ้น ฉะนั้นจึงให้สำเนียกพิจารณาปีติว่า มีปีติอิ่มเอิบใจ แล้วก็ยังดูลมหายใจเข้าออก สำเนียบถึงความสุขคือ การไปสังเกตเข้าไปพิจารณาความสุข หายใจเข้า หายใจออก ยังดูลมหายใจอยู่ เข้าไปสังเกต จิตตสังขาร จิตตสังขารก็คือ สิ่งที่ปรุงแต่งจิต สิ่งที่ปรุงแต่งจิตก็คือ ตัวเวทนาสัญญา มันมีปรุงอยู่ในจิต ระงับจิตตสังขาร หมายถึงว่า เมื่อกำหนดเวทนากำหนดปีติ ปีติมันก็จะระงับลง กำหนดปีติ กำหนดความสุข ระงับจิตตสังขาร แล้วสำหรับในส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นเรื่องของจิต กำหนดรู้ชัดเรื่องจิต กำหนดพิจารณาที่บันเทิง จิตที่ตั้งมั่น เปลืองจิต กำหนดรู้ชัดเรื่องจิต จิตที่บันเทิง จิตที่ตั้งมั่น แล้วก็เปลืองจิต กำหนดแบบปล่อยวางให้ได้ จิตที่บันเทิงเป็นอย่างไร ปกติเราบันเทิงในเรื่องอื่น แต่นี่บันเทิงในเรื่องธรรม ปฏิบัติไปแล้วมันมีความร่าเริงในธรรม ดูแล้วมันเพลิน ร่าเริงต่อการปฏิบัติ การกำหนดรู้ว่าจิตมีความบันเทิง หรือว่ามันมีความตั้งมั่น มีสมาธิตั้งมั่นแล้ว ก็เปลืองจิตก็คือ รู้จักกำหนดอย่างละวาง ปล่อยวาง อันนี้ก็คือสี่ข้อในเรื่องจิต รู้จิต จิตที่บันเทิง จิตตั้งมั่น เปลืองจิต สำหรับต่อไป ธรรมะก็คือ ตัวสภาวะธรรม กำหนดพิจารณา เห็นธรรมดา คือความไม่เที่ยง เข้าไปดูสภาวะของสภาพธรรม ว่ามันเปลี่ยนแปลง หายใจเข้า หายใจออก พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เข้าไปรู้ถึงความคลาย เช่น คลายจากราคะ คลายกำหนัด หายใจเข้า หายใจออก เห็นความดับ พิจารณาเข้าไป เห็นความดับไปของกิเลส หายใจเข้า หายใจออก พิจารณาถึงความสละคืน หายใจเข้า หายใจออกคือ ปล่อยวางได้ สละกิเลส สละตัณหาออกไปได้ สละคืนแห่งกิเลสตัณหา ก็เข้าถึงความสำเร็จของการปฏิบัติ จากอานาปานสติ ดูลมหายใจเข้าออก จนมีสมาธิ เกิดปีติ เกิดความสุข มาดูปีติ มาดูความสุข มาพิจารณาจิต จิตบันเทิง จิตตั้งมั่น เปลืองจิต ปล่อยวาง พิจารณาเห็นสภาวะธรรม มันเปลี่ยนแปลง คลายจากราคะ มันดับไป กิเลสมันสละคืน แห่งตัณหาอุปทานได้ อันนี้ก็เรียกว่า จากฐานอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออก แล้วทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ ก็เป็นการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่แบบเจาะจงก็คือ กายนี้ดูอย่างเดียวคือ ดูลมอย่างเดียวจนมีสมาธิ ความจริงกายมันมีข้ออื่น มีอริยบทใหญ่ อริยบทย่อย แต่นี่ไม่เอาอย่างอื่นเลย เอาลมอย่างเดียว ดูลมเฉพาะลม จนกระทั่งมีสมาธิ แล้วจึงเข้ามาเข้าสู่เวทนา จิต ธรรม ทำให้เกิดสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ได้ การปฏิบัติเจริญภาวนาที่จะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน เข้าถึงปัญญา รู้แจ้งตลอดในสัจธรรม ก็ต้องเจริญให้จรดสภาวะ เข้าไปสัมผัสรู้ถึงลักษณะของสภาวะธรรม หรือรู้ธรรม นามธรรมต่างๆ มันเป็นสภาพที่เป็นจริง เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในสังขาร ร่างกาย จิตใจของตน เมื่อเห็นสภาวะเป็นอย่างไม่ใช่อันเดียวกัน นั่นก็คือต้องเข้าไประลึกสังเกตลักษณะของรูปต่างๆ นามต่างๆ ที่กำลังปรากฏอยู่ เรียกว่าวิเศษลักษณะ ลักษณะประจำตัวของรูปแต่ละรูป นามแต่ละนามที่มีลักษณะประจำตัวที่ไม่เหมือนกัน เมื่อมีการหยั่งรู้ถึงลักษณะของรูปนามได้ต่างๆ ต่อไปมันก็จะเข้าถึงสามัญญลักษณะ ลักษณะเสมอเหมือนกันของรูปนามคืออนิจจลักษณะ ลักษณะแห่งความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงไป แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ทุกขลักษณะคือความอดทนอยู่ ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องแตก ต้องดับไปอยู่ อนัตตลักษณะคือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวเราของเรา ไม่ได้อยู่ในอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้ ซึ่งเป็นความรู้เห็นความเป็นจริง เมื่อมีความรู้แจ้งเห็นจริงได้ จิตใจก็ถ่ายถอนความยึดถือมั่น ความสำคัญ มันหมายในความเป็นตัวเรา ความเป็นตัวตนของเราออกไปได้ ซึ่งจะเป็นทางแห่งความหลุดพ้น เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน นั่นแสดงถึงว่าการที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ ความดับทุกข์ได้นั้น ต้องมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งเป็นวิปัสสนา วิปัสสนาคือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งเห็นจริง ก็ทิ้งความยึดถือเป็นตัวตน จิตจึงหลุดพ้นจากกิเลส การจะรู้แจ้งเห็นจริง จะต้องกำหนดต้องระลึกรู้ให้ตรงต่อสภาพที่เป็นจริง ที่เรียกว่ารูปธรรมนามธรรม กำหนดรู้รูปธรรม นามธรรมต่างๆ ที่ปรากฏที่เป็นปัจจุบันที่กำลังปรากฏ ก็หมายถึงเป็นปัจจุบัน ระลึกและพิจารณาสั้นๆ เป็นปัจจุบันชั่วขณะ เพราะเขาเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว รูปนามแต่ละรูป เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีรูปใหม่ นามใหม่เกิดขึ้น สืบต่อกันมา เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ไปไหลไปตามรูปนามที่ดับไปแล้ว มันเป็นอดีต รู้แจ้งไม่ได้ คอยตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน ก็จะมีการระลึกรู้รูปใหม่ นามใหม่ที่เกิดขึ้น สืบต่อกันมา แม้ว่าช่วงแรกยังจะไม่เห็นแจ้ง ก็ให้อยู่กับปัจจุบันไว้ ระลึกรู้ให้เป็นปัจจุบัน ตั้งสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้สึกตัวอยู่กับสภาวะที่เป็นปัจจุบัน รู้เท่าสภาวะอันใหม่ สภาวะรูปใหม่ นามใหม่ ต่อเนื่องกันอยู่ ปัญหาของคนเรามันก็อยู่ที่ใจ ปัญหาทุกอย่างถ้าเราแก้ใจได้ ปัญหาก็ไม่มี ถึงมันจะมีปัญหาก็เหมือนไม่มีปัญหา ถ้าใจมันหลุดได้เสียอย่าง ถึงมันจะมีปัญหาอะไรต่างๆ ภายนอกวุ่นวายมากมาย เรื่องนั้นเรื่องโน้น เรื่องอะไรต่างๆ แม้แต่ความทุกข์ที่ร่างกาย ความป่วย ความเจ็บ ถ้าเราฝึกจิตให้วาง ให้หลุด ถึงจะป่วย มีเจ็บ มันก็จะเหมือนไม่มีปัญหา เพราะจิตมันไม่ทุกข์เสียอย่างครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านจงมีความสุข ความเจริญ อายุขวัญมั่นยืน ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ